กับหลายคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ใช้ตัว Magic Keyboard นะครับ วิธีการล็อกหน้าจอนะครับปกติหลายคนก็ทำการล็อกหน้าจอโดยการกดปุ่ม power ของตัวเครื่องนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ หากเราใช้ Magic Keyboard อยู่นะครับ ให้กดปุ่มล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ กดแค่หนึ่งครั้งไม่ได้นะครับ ระบบจะไม่ตอบสนอง ตัวนี้เป็นการล็อกตามปกติของระยะเวลานะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ หน้าจอเปิดอยู่ กดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งไม่มีผลนะครับ ต้องกดปุ่มล็อกค้างไว้ นี่ครับ ประมาณสามวินาทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ครั้งเดียวไม่ได้นะครับ กดค้างนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ปุ่มล็อกตัวนี้เปรียบเสมือนปุ่มโฮมของ iPhone นะครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ นะครับ ต้องมีระยะเวลา สองถึงสาม วินาทีนะครับ ถึงจะเป็นการตอบสนอง เปรียบเสมือนปุ่มโฮมของ iPhone นะครับ ในการล็อกหน้าจอนะครับ นะครับ ปกติเรากดล็อกหน้านี้นะครับ นะครับ ใช้กับ Magic Keyboard สะดวกดีนะครับ ผมควรใช้ Magic Keyboard ในการพิมพ์ ไม่ต้องเสียเวลาไปกดปุ่มที่ตัวเครื่องนะครับ